ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับผมดัง Lumiair ในวันนี้นะครับเราก็อยู่ในเกมของ Toilet Tower Defense นะครับซึ่งสำหรับเจ้าเกม Toilet Tower Defense นะครับได้ทำการอัปเดตเข้ามานะครับครั้งยิ่งใหญ่นะครับผมเป็นอัปเดตฮาโลวีนนั่นเองนะครับก็ได้พาเพื่อนๆนะครับไปดูนะว่ามันอัปเดตอะไรเข้ามาบ้างนะครับอย่างแรกที่เราได้เห็นชัดเจนนะครับมันอัปเดตโลกเข้ามานะครับเป็นโลกแห่งฮาโลวีนนั่นเองนะครับนี่มีเจ้าตัวโคกโลก โคก็ดูตรงนี้ด้วยโคตรเท่นะครับก็คือมันอัปเดตมาค่อนข้างที่จะสวยมากนะครับแล้วก็ใหญ่มากเลยนะดูดิ นะครับกว้างด้วยนะต้องบอกเลยว่าอัปเดตดีกว่าอันเก่าค่อนข้างที่จะมากนะครับดูดิมีรายละเอียดค่อนข้างเยอะนะพวกต้นมงต้นไม้ฟักทองนะครับมีถ้ำมีบ้านคนอะไรอย่างนี้นะครับให้เราเข้าได้ด้วยเห็นไหม เฮ้ยโคตรเจ๋งอ่ะทุกคนแม่งเจ๋งจัดอ่ะคนดู นะครับแล้วก็มีตรงนี้ด้วยนะมี ที เอฟ เค มีตรงนู้นนะครับมี คือมีอะไรหลายอย่างที่ค่อนข้างที่จะเยอะนะครับ ที่มันอัปเดตเข้ามาเลยนะครับเป็น map นะอย่างแรกนะครับอย่างที่สองเนี่ยอ่ามันอัปเดตด่านเข้ามานะครับเป็นด่านอ่านี้นะครับ ด่านอ่าฟักทองนะนะครับอย่างที่สามเนี่ยมันอัปเดตเจ้าตัวของอ่า candy เข้ามานะครับเป็นค่าเงินใหม่นะคนดูนี่มันจะเป็นอันนี้นะครับตอนนี้เนี่ยผมมี candy อยู่ที่เจ็ดสิบสามนะครับเป็น candy เนาะ นะครับซึ่งวิธีการได้ candy เนี่ยเราสามารถได้จากอันนี้เลยนะครับเป็น quest board นะ ซึ่งเราสามารถทำได้นะครับอย่างเช่นเราผ่าน wave ประมาณ wave สี่สิบอ่านู่นนั่นนี่อะไรอย่างนี้พอเราครบกำหนดเนี่ยเราก็จะได้ candy มานะครับนี่เห็นไหมห้าร้อยสิบ สิบ สิบอะไรอย่างนี้นะครับ และถามว่าวิธีการได้ candy อย่างหนึ่งคือการลงด่านนั่นเองนะครับซึ่งเป็นด่านใหม่นะเป็นด่านอ่า ฟักทองแล้วกันนะต้องลงด่านฟักทองนั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัวด่านฟักทองเนี่ยต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นเป็นอะไรที่ยากมากนะครับมันลงยากมากเลยนะคือมันไม่มีโหมดย้ายโหมดยากหรือโหมดอะไรนะครับมันแบบโอ้โหแบบทีเดียวแล้วยากเลยนะครับคือลงยากจริงนะ ก็คือถ้าเราชนะเนี่ยเราจะได้อ่าทั้งหมดประมาณสองร้อย candy นะครับถามว่า candy เอาไปทำอะไรนี่เลยครับ candy เราสามารถเอาไปสุ่มกล่องได้นะครับเราใช้ candy ทั้งหมดเนี่ยห้าร้อยนะครับในการเปิดหนึ่งอันนะครับผม หรือบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะแพงมากนะครับถ้าอ่าเราซื้อ Robux เนี่ยอยู่ที่สองร้อย Robux นะครับในการได้ห้าร้อย candy นะก็คือหนึ่งกล่องนั่นเองนะครับอยู่ที่ห้าร้อย Robux นะครับหรือเราสามารถเอาไปซื้อ boost ได้นะครับก็คือ boost เนี่ยเราต้องใช้อ่าหนึ่งร้อย candy นะครับเป็น boost luck อันนี้ก็ boost เงินนะครับใช้หนึ่งร้อย candy เหมือนกันนะครับหรือเอาไปซื้อ gem ก็ได้นะครับห้าร้อยเนี่ยอยู่ที่หนึ่งร้อย gem นะครับผมบอกเลยผมมองว่ามันไม่ค่อยคุ้มนะครับ gem มันแพง gem มันค่าแพงกว่าอันนี้ขนาดนั้นเลยเหรอคือนี่ห้าร้อยอ่ะได้ gem แค่ร้อยเดียวอ่ะนะครับอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเนาะ นะครับแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือเอาไว้สุ่มตัวพวกนี้นั่นเองนะครับเนาะ นี่ครับอันนี้ก็อยู่ตรงนี้เนาะ อ๋อแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือมันอัปเดตตัวละครเข้ามานะครับซึ่ง ตัวละครที่เราเห็นง่ายๆเลยนะครับคือตัวนี้นะครับที่มันเข้ามานั่นเองนะคนดูพาไปดูนี่นะครับตัวนี้เนาะเป็นเฮลิคอปเตอร์นะครับเราสามารถสุ่มเจ้าตัวนี้ได้จากตู้ทั่วไปเลยนะคนดูนี่ตู้พวกนี้เลยนะมันก็จะมีโอกาสมานะครับเป็นรอบๆไปนะแล้วก็ที่เราเห็นง่ายๆเลยครับคือมันเปลี่ยนโมเดลตัวละครมาใหม่นะครับค่อนข้างที่จะเยอะนะครับอย่างเช่นตัวนี้ตัวนี้เนี่ยเปลี่ยนชัดมากนะครับตัวนี้ก็เปลี่ยนนะตัวนี้เปลี่ยนตัวนี้เปลี่ยนตัวนี้เปลี่ยนนะครับคือเปลี่ยนโมเดลมาค่อนข้างเยอะนะครับตัวนี้ก็เปลี่ยนเนาะนะครับในการเปลี่ยนโมเดลนั่นเองนะคนดูนะครับ แล้วก็ อ่ามีตัวใหม่เข้ามานะครับเป็นอ่าที่เราต้องสุ่มกล่องนั่นเองนะครับที่ผมพาไปดูเมื่อกี้นะก็จะมีทั้งหมดเนี่ยห้าตัวกันเลยทีเดียวนะครับมี ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับมี สี่สิบ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ไม่ใช่ สิบเปอร์เซ็นต์ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ ศูนย์จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับก็แล้วแต่ตัวละครนะแล้วก็ต้องมีโอกาสสุ่มได้นะครับแต่ผมไม่เข้าใจว่าทำไมมันเป็นเกรดแบบพวกอย่างนี้เลยวะแบบ epic เนี่ย epic rare อะไรเงี้ยมันน่าจะเป็นเกรดแบบพวกอันนี้มากกว่านะเนี่ย อันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับ นี่ใครเนย ไม่รู้เหมือนกันนะครับ ก็อัปเดตก็มีประมาณนี้นะครับผมนะก็อัปเดตมาค่อนข้างเยอะนะครับไม่ว่าจะเปลี่ยน map นะครับเปลี่ยนโมเดลตัวละครนะครับเปลี่ยน skin นะครับแล้วก็เพิ่มค่า เงินมานะครับแล้วก็ เอาตัวใหม่เข้ามานะครับบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะเยอะมากนะคนดูโอเคในคลิปนี้เราก็จะมารีวิวตัวสักหน่อยละกันนะครับไปอารีวิวตัวในด้านที่ง่ายๆเลย เอาด้านเลยนี่ ปะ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 เอาด้านนี้เลยละกันนะครับคุณดู เอ้ยนี่นี่ด้านนี้ด้านนี้ด้านนี้ชิวๆไป โอเคนะครับตอนนี้เข้ามาในตัวเกมกันแล้วนะคนดูนะครับอ่าเจ้าตัวนี้ใช้ค่าวางอยู่ที่สองร้อยแล้วผมจะเรียกมาเลยละกันนะครับนี่นะโหโมเดลนี่เป็นอะไรที่ค่อนข้างเท่เลยนะคุณดูดูดิ เป็นเหมือนแบบว่าเออเป็นเฮลิคอปเตอร์ติดเอ่อ missile นะคนดูโคตรเท่นะครับ โคตรเท่ในย่านนี้เลยว่ะคนดู นี่นะครับผมนะเฮลิคอปเตอร์ติด missile ทำไมมันตึงอย่างอ่ะ โอเคเดี๋ยวผมวางตัวตังก่อนละกันนะครับ ตรงนี้ตรงนี้ โอเคตัวตังก็ก็เปลี่ยนด้วยนะเนี่ยตัวตังเหมือนชุดจะเปลี่ยนนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ นี่นะครับผมอ้าวไอ้เหี้ยตัวหลุดซะแล้ว อ่าขั้นแรกเนี่ยเราตีอยู่ที่สองร้อยเลยนะครับแล้วก็ไอ้นี่อยู่ที่สิบนะครับแล้วก็ไอ้นี่อยู่ที่สองนั่นเองนะครับก็คือ cooldown อยู่ที่สองนั่นเองนะครับอัพขั้นแรกเนี่ยอยู่ที่สองร้อยนะครับคุณดูอัพไปแล้ว นะครับ ยิง damage เด้งไปสามร้อยนะครับแล้วก็ระยะอยู่ที่สิบห้านะครับแล้วก็ cooldown นะครับอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า นั่นเองนะครับสำหรับเจ้าตัวของเฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์นะครับ โอเคอัพขั้นต่อไปเนี่ยอยู่ที่สี่ร้อยเลยนะครับเดี๋ยวอัพเลยตูมนะครับ damage เด้งไปที่สี่ร้อยนะครับวงอยู่ที่ยี่สิบนะครับแล้วก็ cooldown ที่หนึ่งนั่นเองนะครับก็ยังเป็นเอ่อพ่นเอ่อตอร์ปิโดออกไปเหมือนเดิมนะครับ เฮลิคอปเตอร์นะครับบอกเลยว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะเท่นะครับคือมันโมเดลค่อนข้างที่จะแตกต่างนะครับแต่ไม่แตกแยกนะคุณดู นะครับค่าอัพขั้นต่อไปเนี่ยอยู่ที่หกร้อยกันเลยทีเดียวนะครับแต่ทำไมเพื่อนกูไม่ช่วยกูเลยนะครับตอนนี้ ผมรออัพเลยแล้วกันนะ ตัวหลุดก็ไม่น่าจะมีปัญหามากนะครับน่าจะพอได้นะเพราะมันหลุดเยอะนะครับ โอเคนะครับ อัพขั้นต่อไปเนี่ยเราอยู่ที่หกร้อยกันเลยนะคนดูตู้มนะครับตอนนี้ max แล้วนะ damage เนี่ยเด้งไปห้าร้อยนะครับวงอยู่ที่ยี่สิบห้านะครับ cooldown ที่ ศูนย์จุดห้า กันเลยทีเดียวนะครับนี่นะมันก็จะตีเร็วขึ้นมานิดนึงนะครับนี่เนาะ ก็เป็นตัวต้นเกมที่ค่อนข้างที่จะโอเคนะครับอัพถูกด้วยนะแล้วก็ damage ค่อนข้างดีนะครับ แต่ต้นเกมตีช้าไปหน่อยนะคนดูอันนี้ก็ตี ศูนย์จุดห้า นะครับก็บอกเลยว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะโอเคอยู่นะครับพอได้นะสำหรับตัวใหม่นะครับแต่มันเป็นแค่เกรดระดับสีม่วงเองนะครับ Legend ไม่ใช่ Legend เกรดอะไร Epic เองนะก็ได้เท่านี้นี่ถือว่าเป็นอะไรที่ค่อนข้างที่จะสุดมากแล้วนะครับคุณดูเพราะว่ามันเกรดค่อนข้างที่จะน้อยนะครับนะโอเค โอเคนะครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสรุปมาสรุปอัปเดตนะครับแล้วก็มารีวิวตัวใหม่ที่เราสามารถสุ่มได้นะคนดูโอเคยังไงก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด sub นะครับเป็นกำลังใจให้ช่องเล็กๆช่องนี้ด้วยแล้วกันนะครับคลิปนี้ไปแล้วครับขอบคุณมากครับบ๊ายบายจุ๊บๆ